จับเข่าเล่าข่าวสวัสดีค่ะ โรเบิร์ต สายควันเสียชีวิตแล้ว หลังจากที่บอลเชิญยิ้ม เพิ่งจะออกมาประกาศข่าวดี ให้ทุกคนได้ทราบว่าโรเบิร์ต สายควันได้หายจากโรคมะเร็งแล้ว โดยทางแพทย์เองได้ระบุว่าโรเบิร์ตนั้นป่วยเป็นวัณโรค และจะได้รักษาตัวอยู่ต่อในห้อง ICU โดยมีเพื่อนตลกได้คอยดูแลและช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาล อีกทั้งยังเป็นกำลังใจให้ ล่าสุดเมื่อช่วงเวลา 22:10 น.ของคืนวันที่ 19 กันยายน 2563 บอลเชิญยิ้มก็ได้ออกมาแจ้งให้ทราบว่าโรเบิร์ต สายควันได้เสียชีวิตลงแล้ว ที่โรงพยาบาลเสรีรักษ์ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณโรเบิร์ตด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ